ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานสุราษฎร์คาเฟสครั้งที่ แปด ค่ะ เดี๋ยวเรามีคำถามนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามคนในงานกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าเราถามว่าอะไรกันบ้าง ตามมาเลยค่ะหนูมีคำถามจะถาม
ครับ ครับ
มาในงานครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งที่หกเจ็ดแล้วครับ
จริงเหรอ โอ้โห
มาเกือบทุกปีครับ
อ่าคำถามของหนูมีอยู่ว่าพี่ชอบรถแนวไหนมากที่สุด
มากที่สุดก็เป็นสายซิ่งอย่างเก๋งแจ๊สเก๋งไงฮะ
สายซิ่งเหรอ อ่ารถรถเก๋งแบบแต่งซิ่งอ่า
ใช่ใช่ใช่
เหมือนคันนี้ โอเค แล้วผู้หญิงชอบแนวไหนผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอ
เออ
ก็
เมียอยู่หรือเปล่าเมียอยู่โอเค <laughs> โอเค
มีเมียอยู่แล้ว ชอบแบบเมียนี่ชอบแบบนี้เลย
ชอบแบบเมียเอ อชอบแบบเมีย อันนี้มางานสุราษฎร์คาเฟสครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
มาครั้งแรกเลย
มาครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
ใช่ ตื่นตาตื่นใจมากปกติก็เป็นคนชอบรถอยู่แล้วแล้วมาเจอรถอะไรเยอะๆแบบนี้ชอบมากเลยค่ะ
เนาะ ค่ะ คำถามแรกนะคะ ชอบรถแนวไหนมากที่สุด
ชอบแนวไหนเหรอคะปกติจะเป็นสาวลุยๆเนาะ
สาวลุยๆใช่ไหม
ใช่เราก็ชอบแนวแบบว่าลุยๆหน่อย
อ่า ลุยๆออฟโรดอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะ
สูงๆอ่า แล้วก็รถในฝันที่อยากมี
รถในฝันเหรอถ้าถามรถในฝันนี่บอกไม่ถูกเลยเพราะว่าชอบเยอะมาก
ชอบเยอะมากเยอะ <laughs> ระหว่างรถที่ถูกใจกับผู้ชายที่ถูกใจเลือกอะไรก่อนกัน
ใช่ชอบเยอะ เราเลือกรถที่ถูกใจเนาะแล้วเราค่อยขับไปรับผู้ชายที่ถูกใจ <laughs>
อ่า ถูกต้องเออตั้งใจมาดูรถคันไหนเป็นพิเศษไหม
ถามว่าตั้งใจมาดูคันไหนเป็นพิเศษไหมไม่ได้ตั้งใจมาดูคันไหนเป็นพิเศษนะคะแค่อยากมาดูบรรยากาศรวมๆค่ะซึ่งมาแล้วก็ประทับใจมาก
อ่า มาดูบรรยากาศในงานมากกว่า
ใช่
ชอบงานแบบนี้ไหม แล้วก็อยากให้มีอีกหรือเปล่าคะ
อยากให้มีค่ะอยากให้มีที่สุราษฎร์บ่อยๆเลยเพราะว่าที่สุราษฎร์งานแบบนี้จะไม่ค่อยมีเนาะมา
อืม คลึกครื้นเนาะ
คึกคืนคนอะไรก็เยอะมากปกติไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้วันนี้เห็นคนเยอะมาก
ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มางานสุราษฎร์คาเฟ่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
เอ่อสี่ครับ
ครั้งที่สี่แล้วโอ้โห
ใช่แล้วครับ
อ่ะคำถามแรกชอบรถแนวไหนมากที่สุด
ก็น่าจะเป็นแนวสปอร์ตครับ
อ่า
อ่าฮะครับผม Supra เก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยแหละครับผมอ่าฮะ
สปอร์ต อ้า วข้อต่อมารถในฝันที่อยากมี มีไหม
น่าจะเป็น จี ที อาร์ ครับ
อาร์ จี อาร์
อาร์ สามห้า อ่าครับใช่ครับ
อาร์ สามห้าโอเค ข้อต่อมานะคะ ข้อนี้อาจจะสะเทือนใจนิดนึง
จ้ะ
ระหว่างรถกับเมีย ถ้าให้เลือกแต่ง แต่งอะไรก่อนกัน
ขอแต่งทั้งคู่เลยได้ไหมอ่ะ
นี่ ตังเยอะ ตังเยอะ เออแต่งทั้งคู่กันไปเลย
<laughs> เพราะว่าเพราะว่ารถก็รักเมียก็รักไงคะอ่าใช่ครับ
อ่ะถูกต้อง เป็นคำตอบที่ดี อันนี้ออกอากาศได้
เลือกทั้งคู่นะครับเลือกทั้งคู่
เออ ระหว่างรถที่ถูกใจกับผู้หญิงที่เราถูกใจให้เลือกเลือกอะไรมากกว่ากัน
เอ่อเลือกรถที่ถูกใจค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยไปเลือกผู้หญิงต่อ
อ่า นี่
Oh my god!
ลอยแย่ลอยแย่ อ่ะข้อต่อมานะคะ
อ่าครับ
วันนี้ตั้งใจมาดูรถคันไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือว่า
อ่า
มีรถในฝันที่อยากจะได้หรือเปล่า
ที่มาก็น่าจะเป็นของพี่
ในงานงาน
Beerbaiyoke ครับผมอ่าฮะครับ
อ่ารถของพี่เบียร์นั่นเอง
ครับนานๆพี่เบียร์จะมาสักทีอ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหม แต่วันนี้ตัวไม่ได้มาเอารถมาแทน
ได้ครับไม่เป็นไรอ่ะ
เอ อชอบงานแนวนี้ไหมประมาณนี้ไหมแล้วก็อยากให้จัดอีกบ่อยๆ หรือเปล่าคะ
แนวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็นแนวแบบถนนอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้มีแนวสนามหญ้าสบายๆก็
เออ โอ้เนาะ เออ ล่มลื่น
ก็ชอบอยู่จริงๆแล้วชอบทั้งสองแบบ
อ่า
แบบวันนี้ก็โอเคอยู่ครับครับชอบครับ
อ่าแล้วข้อสุดท้ายที่อยากจะถามข้อนี้เป็นข้อสำคัญมากๆ รู้จักร้านแก๊สซี่หรือเปล่าคะ
อ๋อรู้จักครับพี่ขวัญ่พี่ขวัญครับใช่ครับ
เน รู้จักใช่ไหม อ่ะฝากร้านนิดนึงถ้ารู้จักจริงอ่ะ
อ่าฮะ ได้ครับก็ฝากร้านพี่ขวัญใช่ไหมครับ
เออร้านแก๊สซี่
แกนซี่พี่ขวัญก็น่าจะเป็นแนวอัพโหลด
ใช
เป็นเป็นหนึ่งที่ผมอยากจะได้อยู่เหมือนกันแต่ยังยังไม่ได้เริ่มเข้าวงการทีครับ
่ ใช่ไหม ยังไม่ได้เริ่มเข้าวงการก็เป็นร้านแนวแต่งรถ
ก็อยู่ในเมืองสุราษฎร์แหละ แต่งรถออฟโรดเป็นหลักเลยอ่าครับประมาณนั้นแหละครับ
ใช่ ใช่ ประมาณนั้นเนาะ
ถือว่าดีเลยครับพี่ขวัญเป็นลูกค้าบ้างเหมือนกันครับอ่าฮะ
เนาะ อ่าอ่ะมางานสุราษฎร์คาเฟ่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะอันนี้
ครั้งครั้งแรกครับ
ครั้งแรกใช่ไหมรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศในงาน
ตื่นเต้นดีครับ
นี่ตื่นเต้นเนาะชอบรถแนวไหนมากที่สุด
ชอบเบนซินครับอ่าเป็นพวกซีวิกพวกเนี้ยครับ
เป็นซีวิกแต่งซิ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเป็นรถเก๋งแต่งซิ่งนั่นเอง รถในฝันที่อยากมี
แลมโบกินี่ครับ
นี่ อันนั้นก็ฝันเหมือนกันฝันอยากจะนั่ง แลมโบกินี่นะคะคำถามต่อมารถกับเมียถ้าให้เลือกแต่งแต่งอันไหนก่อนกัน
แต่งแต่งรถก่อนครับ
อ๋อแต่งรถ ระหว่างรถที่ถูกใจกับผู้หญิงที่เราชอบให้เลือกเลือกอันไหนก่อนกัน
เลือกผู้หญิงที่เราชอบก่อนครับ
นี่ชอบงานแบบนี้ไหมแล้วก็อยากให้จัดแบบนี้อีกบ่อยๆ หรือเปล่าคะ
ชอบครับชอบงานแบบนี้มันคือรวมรวม meeting กันเลยครับ
เนาะคึกคืนดีคนเยอะสนุกสนาน
ใช่ครับใช่ครับก็อันนี้ครั้งแรกก็คือถือว่าสนุกครับ
ใช่ไหมอ่าค่ะแล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะ ถามว่ารู้จักร้านแก๊สซี่หรือเปล่า
รู้จักครับ
เชรู้จักฝากร้านนิดนึงค่ะฝากร้านนิดนึง
ใช้ดีครับผม <laughs> แค่นี้ครับ
ใช่ไหมเคยไปไหมร้านแก๊สซี่
เคยครับเคยครับอ่าเป็นของอะไรแต่งครับ
ใช่
มีครบทุกอย่างครับ
ใช่ มีครบทุกอย่างเลย พวกรถแต่งซิ่งกระบะแต่งซิ่ง แนวซิ่ง หรือว่าออฟโรดได้หมด มีหมดครบทุกแนว
ใช่ครับ
ฝากร้านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
สวัสดีครับ ครับครับได้ครับได้ครับ
โอเคขออนุญาตติดไมค์นะ
โอ้ยใจเต้นเลย ใช้น้ำหอมอะไรครับเนี่ย
อ่ะไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะ
เอาเหรอจริงเหรอ
กลิ่นตัวค่ะ
เฮ้ยพูดไปเล่นขอดมจักแร้ทีเด้อขอดมจักแร้ทีเด้อ
ได้เอาลองดิเอ้ย
หยอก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 
เคยมางานนี้ไหม
เคยมานี้เคยครับ
เคยมาแล้วครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ใช่ครับ โอ้ผมมาตั้งแต่ครั้งครั้งที่สอง
อ่าชอบรถแนวไหนมากที่สุดคะ
ใช่ครับ ชอบรถแนวไหนมากที่สุดเหรอ
ใช่
อ่าส่วนตัวชอบเป็นแนว racing ครับแต่งแบบซิ่ง
เลสซิ่งอ่าสไตล์แต่งซิ่งเลย
ใช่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 
อ่าคำถามต่อมา
ครับ
รถในฝันที่อยากมี
รถในฝันที่อยากมีครับ Honda Type R ครับ
ใคร อ่า Honda Type R
ใช่ครับ ผมใช่ใช่ Civic Type R
โอเค คำถามต่อมาอาจจะ สะเทือนใจนิดนึง
อ่ะถ้าซื้อใจนิดนึง
<laughs> ระหว่างแต่งเมียกับแต่งรถ
แต่งรถครับ
เอ้ยตอบเร็วมาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่คิดเลยใช่ครับเมียขายไม่ได้ครับแต่รถขายได้จำไว้เลยครับแต่งรถแต่งรถ
นี่ โอ้โหสะเทือนใจจริงนะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่หนูถามใหม่คิดนิดนึงได้ไหม
<laughs> นี่ครับ อ่ะ อ่าได้ครับ
โอเคเอาใหม่เอาใหม่
แต่งรถครับ
โอเคตามนั้นค่ะทุกคน <laughs> ข้อต่อมาระหว่างรถที่ถูกใจกับผู้หญิงที่เราชอบเลือกอะไร
ครับ เชื่อเลือกรถอยู่แล้วครับ
นี่สายรถตัวจริงค่ะทุกคน
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเรามีรถปุ๊บแล้วเดี๋ยวผู้หญิงที่ถูกใจจะมาหาเราเอง
นี่
จำไว้ครับ
ยังไงอะ
อ่า
ตั้งใจมาดูรถคันไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าในงานนี้
นี่ครับ Supra TopSecret คันนี้ครับนี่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 คันนี้สีทองเนี่ยครับ
คันไหนอะคะ อ่ารถพี่เบียร์
ใช่ใช่รถพี่เบียร์
นี่เขา
ตั้งใจมาดูเลยครับ
ใช่คนในงานตั้งใจมาดูรถพี่เบียร์กันทั้งนั้นเลยใช่ไหมโอเคก็ค่ะเดี๋ยวฝากร้านนิดนึงนะคะร้านแกซี่ตั้งอยู่ที่
อ๋อครับโอ้ครับผม ครับ ได้ครับ
Suratthani นะคะเป็นร้านที่เขาเรียกว่าแต่งรถทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นรถออฟโรดรถซิ่งรถกระบะนะคะมีหมดครบวงจรเลยก็ฝากร้านไว้ด้วยนะคะ
อ่า อ๋อ ครับ ครับ อ๋อโอ้โหครบวงจรดีนะอย่าลืมไปร้านแก๊สซี่กันนะครับผมไปเยอะๆนะ
ถูกต้องถูกต้องขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อจริงเหรอ อ่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่บีมอ๋อบีมเฉยๆเราอยู่กันกับพี่บีมนะคะพี่บีมเคยมางานสุราษฎร์เฟสติวัลครั้งที่แปดไหมคะ
บีม <laughs> พลังใบก็ได้ นี่ไงเพิ่งมาครั้งแรกเลย
เพิ่งมาครั้งแรกเลยอ๋อพี่บีมชอบรถแนวไหนคะ
รถซิ่งครับ
รถซิ่งประมาณไหนรถซิ่งรถเก๋ง
รถซิ่งแบบรถเก๋งรถสปอร์ต
อ่ารถเก๋งสปอร์ตแต่งซิ่งรถในฝันที่พี่บีมอยากมีและอยากได้คือรถอะไรคะ
น่าจะเป็นเอ่อพวกเฟอร์รารี่เก่าๆครับพวกแบบเดโทนาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าโอเคมีคลาสรถกับเมียถ้าให้เลือกแต่งพี่บีมจะแต่งอะไรก่อนกันคะ
แต่งแต่งเมียไปแล้วไง
อ่า
รถก็แต่งแล้วแต่งสองอย่าง
อ่าโอเค
แต่ตอนนี้ขอแต่งรถก่อนแล้วกันครับ
โอเค
เพราะแต่งเมียไปแล้ว
เพราะแต่งเมียไปแล้วโอเคก็มาแต่งรถต่อนะคะระหว่างรถที่ถูกใจกับผู้หญิงที่เราชอบ
อืม
ให้เลือกเลือกอะไร <laughs> ยังไง
ผู้หญิงที่เราชอบ
คำถามนี้มัน อ่าเลือกผู้หญิงที่เราชอบก่อน
เออใช่
นี่คำถามนี้ออกอากาศได้ไหมคะ
ออกไปเลย
ออกไปเลยดิ
รุ่นใหญ่
<laughs> วันนี้ตั้งใจมาดูรถคันไหนเป็นพิเศษในงานไหมคะพี่บิม
วันนี้เหรอบีมดูหลากหลายนะ แต่วันนี้อยากไปดู
ค่ะ
Supra TopSecret ในงานครับ
นี่เขามาดูคันนี้กันหมดเลยใช่ไหม
ใช่สวย
ใช่ไหมสวยไปดูยังคะ
ไปดูมาแล้ว
ไปดูมาแล้วเนาะชอบงานประมาณนี้ไหมแล้วก็อยากให้จัดงานแบบนี้บ่อยๆหรือเปล่าคะพี่บีม
พี่บีมว่างานอย่างเงี้ยดีมากครับทำให้ทุกๆคนเนี่ยได้มา enjoy กัน
ใช
แล้วก็มาเป็นงานเป็นครอบครัวได้ไม่ใช่แค่แบบผู้ชายหรือวัยรุ่น
่ ใช่ไหม อืม
มันเป็นงานครอบครัวก็อยากให้จัดอีกเยอะๆครับ
ใช่ค่ะ นะอ่ะและคำถามสุดท้ายแล้วค่ะพี่บีม
อ่ะ
พี่บีมรู้จักร้านเกตซี่หรือเปล่าคะ
เอซี่หรอรู้จักครับ
นี่ปับเบอ
เพราะว่า
ร์เพราะว่า
เพิ่งสัมภาษณ์เจ้าของร้านเลยครับเมื่อกี้
โอเคพี่บีมฝากร้านหน่อยได้ไหมว่าร้านประมาณไหนเป็นร้านอะไร
อ้าวต้องบอกสิว่าดูแลในเรื่องของระบบช่วงล่างทั้งหมดสี่คูณสี่หรือว่าจะเป็นแบบ
ถูกต้อง นี่ถูกต้อง
โช้ครถบ้านตอนนี้ก็เริ่มทำแล้วนะฮะ โดยเฉพาะ
นี่
Silver Suspension ก็
นี่รู้จริง
ฝากด้วยนะจ๊ะ
รู้จริงนะคะขอบคุณมากมากค่ะพี่บีมขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับงานสุราษฎร์คาเฟสครั้งที่ แปด สนุกมันเดือดมากๆนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับแบรนด์น้ำมันเครื่อง Ravenol นะคะ แล้วก็และงานนี้นะคะบอกเลยว่าร้านแกสซี่ของเรานะคะ ไม่ได้มาเปล่าๆนะคะสำหรับรถที่ติดสติกเกอร์แกสซี่ สี่คูณสี่ เข้าร่วมงานนะคะ รับทันทีนะคะ ส่วนลดเงินสดนะคะ หรือ voucher นะคะ มูลค่าถึง สองพัน บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็บอกเลยว่าเมื่อซื้อแม็กพร้อมยางนะคะ หรือช่วงล่างนะคะ แบรนด์ใดก็ได้นะคะ งบ สองหมื่น บาทนะคะ ขึ้นไปนะคะ กติกาง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่คุณถ่ายรถคู่ใจของคุณให้ติดสติกเกอร์นะคะ ร้าน Gazzy สี่คูณสี่ นะคะ บอกเลยว่ารับทันทีนะคะ เพียงแค่คุณกดไลค์กดแชร์ใต้โพสต์นี้รับส่วนลด สองพัน บาททันทีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับงานสุราษฎร์คาเฟ่ปีหน้าสำหรับปีนี้ บ๊ายบายและสวัสดีค่ะ